เอาไงดี
สถานการณ์ที่เรือนท่านขุนพิทักษ์ปอทฤษฎีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายก็ยังคงเพลี่ยงพล้ำพลิกไปพลิกมาจนแฟนละครบ่วงบาปต้องช่วยกันลุ้นจนเหนื่อยเลยค่ะ
อ๋อ พี่จะใช้มันห้าข้อ แล้วจะตำทุกอย่าง
และแม่หญิงรำพึงพลอยเฌอมาลย์ก็ยังไม่หยุดเดินหน้า ทั้งฆ่าคนทั้งทำเสน่ห์คุณไสยร้ายไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ ยอมรับว่าเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเรื่องนี้แล้วนางร้ายเรื่องนี้เหนื่อยสาหัสกว่าทุกเรื่องและทุกคนจริงๆค่ะ จนสาวพลอยมีอาการเจ็บคอเรื้อรัง และร่างกายทรุดวันก่อน สีสันบันเทิงเลยอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมนักแสดง และโดยเฉพาะสาวพลอย มีเบื้องหลังที่ไม่ร้ายของแม่หญิงรำพึงมาให้ดูกันด้วย ไม่ร้ายแล้วยังเอื้ออาทรสุดๆเลยค่ะ สอนการแสดงให้พระเอก โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนเนี่ยหนุ่มปอเขาบอกว่าก็มันเล่นไม่ถนัดจริงๆนี่คะ
อีบ้า เงี้ยเนี่ยเอาจับจับโทษนะโทษนะจับหัวไหล่แล้วก็ลูบลง
อ่า
นี่เขาไม่เคยนะเนี่ย love scene เนี่ย
ใช่ ของผมต้องซ้อมก่อน
จับหัวไหล่แล้วก็ลูบลงก็ดูเซ็กแล้ว
ไม่เคยจับเลยครับ ขอบคุณครับอาจารย์
จะได้จบ
ต้องขอบคุณขอบคุณน้องพลอยขอบคุณน้องพลอยนะครับ ที่แนะนำทริคเด็ดๆสัญญาว่าจะเก็บเอาไว้ใช้อีกครับ
อีโอเคค่ะพี่ปอละครบ่วงบาปนะคะฉากแซ่บๆมีเยอะมากเลยค่ะแล้วก็สนุกมากด้วยนะคะยิ่งตอนกลางเรื่องเนี่ยยิ่งเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะตัวพลอยเองยังเหนื่อยเลยค่ะเนี่ยถ่ายละครจนเป็นเส้นเสียงอักเสบเลย
ครับ
<laughs> แต่เขาก็มีมุมน่าสงสารนะจะน่าสงสารไงก็ติดตามดูนะคะ
อืม